นีฮาวค่ะทุกคน วันนี้พี่จะมาพูดเรื่องการปรับปรุง clan เวอร์ชั่นใหม่ ก็อาจจะมีหลาย ๆ คนรู้แล้วก็ยังไม่รู้นะคะทุกคน ใครที่ยังไม่รู้ก็มาฟังกันเลย ซึ่งการปรับปรุง clan รอบนี้ น้องๆจะได้รับแต้ม clan มากขึ้น เมื่อน้องๆเล่นกับเพื่อนใน clan และรอบนี้ยังเพิ่มเวลาในการทำสงคราม clan ด้วยนะคะ พี่ขอพูดเรื่องการบวกเพิ่มของแต้ม clan ที่มากขึ้นก่อนเลย เมื่อน้องๆเล่นกับคนใน clan จะได้รับแต้ม clan สิบ แต้มต่อนาทีสำหรับทีม สอง คน สิบสอง แต้มต่อนาทีสำหรับทีม สาม คน สิบสี่ แต้มต่อนาทีสำหรับทีม สี่ คนนะคะ ต่อมาคือเรื่องสงคราม clan นะคะทุกคน จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะทุกคนก็จะมีเวลากำหนดเอาไว้ด้วยนะ ซึ่งน้องๆสามารถเลือกเข้าร่วมวันใดก็ได้ แถมยังมีรางวัลเพิ่มเติมสำหรับคะแนนสงคราม clan ที่กำหนดไว้ด้วยนะคะ พี่ว่าฟีเจอร์นี้ดีมากเลย เพราะน้องๆสามารถเลือก